โอเคครับ สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ hiyuu tatsuma เกมเมอร์นะครับ โอเค ตอนนี้กำลังอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เพิ่งจะรู้จักกันในครั้งแรกกันนะครับ คนนี้ อ่ะ อ่ะ คนนี้ชื่อน้องพินสุด สุดสวย อ่ะ เรียกสุดสวยเลย โอเค เดี๋ยวบอกเขาก่อน เออใจเย็นใจเย็นวีนใจเย็น เอ้ย เป็นอะไรเนี่ยโว้ไอ้นี่ ไอ้นี่สุดตัวเฮียนะครับ ส่วนนี่ไหน นะคนนี้นะครับ ไอ้ที่ใส่ชุดทหารนี่ชื่ออาเบลนะครับ ชื่อเป้านะครับ เดี๋ยวถาม เดี๋ยวบอกเป้าก่อน โอเค โอเค อย่าให้เขาพูดในกาลิน่าว่ะ โอ้ย โอเค ก็ฟาร์มมึงนั่นแหละไอ้เป้าเอ้ย อ้าว แล้วใครทำอ่ะโอ้โห แม่ง กวนตีนกูซะงั้นซะงั้น ไอ้เหี้ย กวนส้นตีนว่ะ ไอ้ห่า อีดอกทอง อีดอกไม้ เดี๋ยว เดี๋ยวถามมันก่อน ไม่ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แล้วจะให้ทำไงอ่ะ ตอนแรกหาย บั๊กหรือเปล่า ของกูไม่ได้บั๊กนะเว้ย หายซี่โอ้โห เพราะว่าป้อเป็นเจ้าของห้องอ่ะ เข้าแล้ว ออกฟาร์มใหม่ <laughs> เออ นี่ฟาร์มใครวะ โอเค เป็นฟาร์มของของเป้านะครับ คนนี้ครับ ที่ใส่ชุดทหารอยู่ครับ ชื่ออาบิ ส่วนผมเล่นฮารุนะครับ ผมไม่เรียกฮารุดีกว่านะ ผมเรียกว่าคารูดีกว่า เพราะว่ารูเขาใหญ่จริงๆ <laughs> ถุยไม่ใช่แล้ว ไอ้ไอ้เป้า เป้าสับ โอเค เป้า เป้า เรียกเป้าก่อน โอเค เออไม่ต้องขอบคุณหรอก ก็ช่วยได้นะโอ พินเนี่ยก็ อื้อหือ มา มาโพสในเฟซบอกว่า หาเรายากขนาดนั้นเลยเหรอ ยากหาอะไรอ่ะ เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วรอบนึง เราคิดว่า เอ๊ะนั่นมันไม่ใช่เฟซเธอนี่หว่านั่นเฟซไหน อีหอกเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพูดว่า เดี๋ยวรออัด เสร็จแล้ว ก็จะ โหลด โอเค ก็เพราะว่าเราเป็น channel ไง โอเค channel เราชื่อ hiyuu tatsuma เกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมนะครับ นายคริสนะครับ อยู่กับผมนายคริสนะครับ โอเค อะไรนะ เออ เออว่ะ ตอนแรกเราไม่เข้าใจ ใช่ไหม <laughs> เอ๊ะไม่เข้าใจ ก็ ก็เป้าไม่เข้าใจ จะให้ จะให้เราทำยังไงเออ อ้าว อ้าว แหลกอีก อ้ายแหลก โอ้แหลก โอ้เย โอ้เย โอเค สักครู่นะครับ อยู่มา โอเคครับ โอเคครับ กลับมากันต่อแล้วครับ อยู่กับเทลรันเนอร์นะครับ ตอนนี้ก็ อื้อหือ ตอนนี้ก็อยู่กับ น้องพินนะครับ เขา เขาเล่นพาดาอยู่มาเปลี่ยนเป็นมากิและ โอเค ช่างเถอะ ไอ้เป้า เอายีราฟมา เอายีราฟกูมา กูอยากได้ยีราฟ อยาก อยากเห็นยีราฟบิน ยีราฟบินอยู่ไหน ยีราฟบิน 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 ยีราฟบิน
ตกใจหมดเลย
ยีราฟบิน อ้าว ไอ้เป้าหายไปไหนวะ แล้วมัน แล้วนี่มันเหลือกี่คนแล้ววะ สามคน ปะ ถาม ถามน้องพินเขาก่อน โอเค เพนเดี๋ยวก่อนยุ่งไป โอเคโอเค เอาไว้ เอาไว้เดี๋ยวไว้เจอเอาเดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้าก่อนแล้วกันนะครับ คลิป part ที่สามนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ